พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ สปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับวันนี้เนี่ยก็ ผมก็จะมาแชร์ความรู้ทางกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีเช็คนะครับ ก็เป็นข้อต่อสู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของความระงับสิ้นไปของเรื่องเช็คนะครับผม ก็หลายครั้งหลายคราวครับ ก็ได้มีคำถามขึ้นมาจากทางแฟนเพจนะครับว่า ในกรณีที่ว่า ออกเช็คไปแล้วนะครับ เพื่อชำระหนี้ ซื้อขายสินค้าเนาะ ต่อมาเนี่ยฮะ เช็คเกิดเด้งนะครับ ทีนี้เนี่ยทาง เจ้าหนี้เนี่ยก็เลยเอาเช็คมาเนาะเอาเช็คมาแล้วก็บอกว่า ให้เราเนี่ยทำสัญญาเงินกู้เอาไว้ด้วย นะครับ เพื่อที่จะเป็นการให้เช็คเนี่ย มีหลักฐานการใช้เงินมีมูลหนี้ที่มีอยู่จริงเนาะ ลูกค้าก็เลยมาถามว่าแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลทางกฎหมายอะไรไหมนะครับ ผมก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะว่าในส่วนของการที่ มีการ ทำสัญญากู้ยืมเงินขึ้นมาใหม่นะครับผมหลังจากที่ว่าเช็คได้มีการ เช็คเด้งแล้วนะฮะเช็คไม่มีผู้ไม่สามารถขึ้นเงินได้แล้วเนี่ย ก็กรณีเนี่ยถือว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่นะครับผมการแปลงหนี้ใหม่ก็คือแปลงจากหนี้เดิมคือหนี้ซื้อขายสินค้านะครับหนี้สินค้านะให้มาเป็นหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินนะฮะ คดีเนี้ยเป็นอันเลิกกันนะฮะตามประมวลกฎหมาย แล้วก็ประกอบกับคดีในเรื่องของเช็คด้วยนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ผมขออ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกานะฮะที่ 5247/2545 นะครับผมที่ได้ วางหลักเอาไว้ว่าการนำมูลหนี้ตามเช็ค ที่แปลงเป็นสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยเป็นการทำสัญญาแปลงหนี้ใหม่นะครับ มูลหนี้เดิมตามเช็คจึงระงับสิ้นไปนะครับผมแม้ว่าจำเลยยังไม่ได้ชำระหนี้ ตามสัญญากู้ให้กับโจทก์ก็ตามนะฮะคดีอาญาเป็นอันเลิกกันนะครับตามพรบเช็คนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าเมื่อข้อตกลงระหว่างผู้เสียหายกับจำเลยนะครับมีผลทำให้มูลหนี้เช็คเป็นอันสิ้นผลผูกพันเนี่ยก็ทำให้คดีอาญาเป็นอันเลิกกันทันทีนะครับทั้งนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องดูว่าจำเลยได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้วหรือไม่นะครับผม เนาะนี่ก็เป็นหลักการที่เกี่ยวกับเรื่องของเช็ค มูลหนี้เดิมระงับสิ้นไปแล้วมีผลทำให้คดีอาญาเช็คเป็นอันเลิกกันนะครับผม ก็ต้องขอฝากไว้ ในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับยังไงคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันต่อนะครับผมสวัสดีครับ